พี่แอนดี้ก็ก่อไฟแล้วจ้ะ ทำความอุ่น เนาะอุ่นไหมแอนดี้
Yeah, love.
Is feel much better?
Uh, yeah, will do soon.
เตรียมตัวไปค้างบ้านย่าจ้ะนะ ก็ เตรียมข้าวเตรียมปลาไปทำกินกันกับแอนดี้ด้วยจ้ะ บ้านย่าคงจะหนาวจ้ะเพื่อนๆเอ้ย รถก็เปื้อนเปื้อน สวัสดีจ้ะ สวัสดีจ้ะทุกคน จะไปค้างบ้านย่าจ้ะ วันดิอันดู จอยจะหาดูไอ้นี่จ้ะ ของไทยสักหน่อย ของไทยข้าวมีอยู่นะ อันนี้เหล้าไว้ทำให้ อาหารจ้ะ น้ำจิ้มไก่ มาม่าจ้ะ บรรดามาม่าเนาะ จอยก็ซื้อของเสร็จแล้วจ้ะ ออกมารอพี่แอนดี้ข้างนอกจ้ะนะ พี่แอนดี้ check out อยู่จ้ะ ซื้อของไปทำกินที่บ้านย่าจ้ะ ก็กินกันแค่สองคนผัวเมียนั่นแหละเพื่อนๆนะ ลูกๆไม่ได้ไปด้วย คนก็ไม่เยอะจ้ะนะ นิดหน่อย <laughs> แอนดี้เป็นเมียจอยแล้วตอนนี้เพื่อนๆเอ้ยแทนที่ว่าเมียจะช้อปปิ้งนะ จ้ะ วิวจ้ะวิวก่อนถึงบ้านย่าเนาะ จอยก็จอดรถ ถ่ายวิวให้ดูจ้ะอันนี้ทางเดินนะเพื่อนๆนะใครจะเดินออกกำลังกายนี่เดิน เดินไปไกลเลยจ้ะ อากาศก็ ลม ลมจ้ะแล้วก็หนาวด้วย นู่นป่าที่จอยไปเก็บเห็ดอยู่นู่น นู่นจ้ะไกลๆอัปเปอร์ฟอร์ดแต่มันใหญ่นะเพื่อนๆนะ ชี้จุดไม่ได้ว่า ไม่ จอยไม่สามารถชี้จุดได้ว่าเห็ดมันขึ้นตรงจุดไหนของป่าเพื่อนๆเพราะป่ามันใหญ่มันเป็นป่าแบบ ป่ากว้างอะจ้ะนะนู่นตรงนู้นจ้ะ ลมแรงจ้ะ แวะซื้อของเสร็จแล้วก็ มาจอดถ่ายวิวแป๊บหนึ่งแล้วก็จะไปบ้านย่าจ้ะ บ้านย่านี่ก็คงจะหนาวสุดๆเลยจ้ะเพื่อนๆเอ้ยไปนี่ก็จะให้แอนดี้ก่อไฟผิงก่อนจ้ะแล้วจอยก็จะเอาของเข้าตู้เย็นเนาะ เตรียมเสบียงมาเองจ้ะเพื่อนๆเอ้ย จอยเอานมมาเองจ้ะกินกาแฟก่อนหนาวมากจ้ะบ้านย่าหนาวหนาว ของพี่แอนดี้ก็นมนมแพะจ้ะ บ้านย่ามันไม่มีใครอยู่เพื่อนๆจะเข้าสามอาทิตย์แล้วจ้ะนะมันก็เลยแบบว่า ไม่มีไอ้นี่จ้ะ ไม่ไม่ได้เปิดไฟทำความอุ่นไว้ตลอดเวลาเหมือนเมื่อก่อนเนาะเพราะว่าเมื่อก่อนย่าอยู่ย่าก็จะเปิดเตาเนี่ยจ้ะใส่ถ่านไปมันก็จะทำให้ อุ่นในบ้านจ้ะจอยมาจอยก็ต้องมาเปิดฮีตเตอร์ใหม่จ้ะนี่เปิดฮีตเตอร์แล้วก็ จุดเตาเตาผิงข้างในนั้นจ้ะแล้วก็ในห้องนอนด้วยจ้ะ หนาวมากเพื่อนๆเย็น ไม่ต้องรดน้ำเยอะจ้ะนี่ ต้นไม้หญ้า นี่ ยิ่งไม่รดน้ำยิ่งงามจ้ะ นี่ เดี๋ยวจอยจะรดน้ำสักหน่อยให้แกจ้ะเนาะ ให้เมียเปิดอะไรอีกเนี่ย นะตามไป โอ้ยเพื่อนเลย นะ
You need that switch on for washing machine. You know the ex that thing over there.
โอเค ย่าไม่อยู่ก็ลูกชายจะสอนให้เปิดนู่นไฟ
There you go. Merry Christmas.
Merry Christmas ด้วยเพื่อนๆ
I'll lock you out again.
No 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 don't. Why you want to lock me out?
To keep the heat in.
นี่เพื่อนๆ เปิดย่าไม่อยู่ก็เปิดกันใหญ่จ้ะ ย่าอนุญาตให้เนาะ อันนี้ก็เป็นพวกไอ้นี่จ้ะนะ ว่านหางจระเข้ที่จอยให้แกมานั่นแหละจ้ะ อันนี้จอยก็ซื้อให้ย่าจอยจ้ะ หรือต้นข้างนอกนั่นแหละจำไม่ได้ มีสองต้นที่จอยซื้อให้ย่าเนาะ อันนี้ต้น อันนี้ก็เลี้ยงมานานแล้วจ้ะเนี่ย อุ้ยเป็นยี่สิบปีมั้ง She got that for long time นั่นเอง and the sharp one.
Yeah.
Nearly twenty year, I think.
I have no idea.
That what she say.
All right.
When I come to England, I saw her have it. นี่จ้ะ คมมากจ้ะ บ้านเราเขากำลังเลี้ยงกันเนาะ ของย่านี่เลี้ยงแบบตามมีตามเกิดจ้ะ เอามาเล็กๆเอง แต่ตอนนี้คือแบบเบ้อเร่อเลยจ้ะนะ เห็นไหมเพื่อนๆ อันนี้ก็เหมือนกันจ้ะ พี่แอนดี้ก็ก่อไฟแล้วจ้ะ ทำความอุ่น เนาะ อุ่นไหมแอนดี้
You got love?
Is feel much better?
Uh, yeah, we'll do soon.
Yeah. จอยก็ได้เอาผักมาจ้ะเพื่อนนะ ผัก ที่เหลือจากคริสต์มาส เอาข้าว เอาขิงซอยมาจ้ะ ไปใส่ตู้เย็น ของพวกนี้จะไว้ผัดจ้ะ ใส่ในถุงเดียวกันเลย ใบต้นไม้จอยคุมกล้องเพื่อนๆนี่นะ พวกซอสจ้ะ พวกซอส พวกข้าวสาร พวกหอม พวกน้ำปรุงน้ำปลาจ้ะ แล้วก็เอาพริกปงพริกป่น น่าจะเอามากินด้วยเนาะ แล้วก็ซื้อมาก็ จอยเลื่อนหน่อยนะเพื่อนๆเอ้ย ซื้อผักกาดขาวมาจ้ะ ผักกวางตุ้ง แล้วก็ขนมปังจ้ะ มาอยู่กันแค่สองคืนจ้ะ สองวันสองคืนนั่นแหละจ้ะ แล้วก็ ไอ้นี่ ไอ้หน่อไม้จ้ะ ไก่จ้ะ หน้าอกไก่ อันนี้ไข่ด้วยแตกหรือเปล่าเนี่ยไม่แตกจ้ะ ไข่กงไข่ไก่ ขนมจ้ะแอนดี้ซื้อมานี่ก็ขนมจ้ะคาซอง คาซองแล้วก็ หมูหมูสามชั้นจ้ะ ซื้อมาตุนเอาไว้กินเหลือก็เอากลับบ้านจ้ะนะ แล้วก็ อันนี้จากคุ้มพริกของเขานี่แหละ เรียกไม่ค่อยถูกแล้วก็พริกจ้ะ เห็ดหอมสดจ้ะนะ แล้วก็ ครัวซองจ้ะ เย็นมากเพื่อนๆเย็นเย็น จอยให้ซื้อโค้กมาให้จอยด้วยจ้ะนะ อยากกินโค้ก มีนมจ้ะนมนมแพะ นมธรรมดาจ้ะ แล้วก็มีส้มจ้ะอันนี้ก็เครื่องดื่มของแอนดี้จ้ะเบียร์จ้ะ ซื้อส้มมาด้วยจ้ะอยากกินส้ม น้องแอนโทรมาหาพ่อเขาสงสัยเครื่องซักผ้าพังจ้ะบ้านจอยเครื่องซักผ้าพัง นู่นของเพื่อนๆจอยก็จะเตรียมเก็บแล้วจ้ะ ผลไม้ ผัก เตรียมเก็บเพื่อนๆ อาจ้ะ โอเคไงจอยก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยจ้ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังกำลังใจให้ครอบครัวเราด้วยจ้ะขอบคุณค่ะ